สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับ jayzda soi29 นะครับ รูปของไฟฉายที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น Acebeam K30GT ใช้หลอด Luminous SBT-90 Gen 2 LED นะครับ ผมให้เป็นหนึ่งในไฟฉายที่ผมชื่นชอบมาก ระหว่างที่ผมกำลังรวบรวมข้อมูลการใช้งานอย่างละเอียดเพื่อทำรีวิว คุณปอชัชวีก็ส่งไฟฉายมาท้าทายครับ บอกว่าไฟฉายตัวเนี้ยสามารถสู้แสงของ K30GT ได้แน่ๆ ว่าแล้วคุณปอก็จัดส่งไฟฉายมาให้ผมครับ นั่นก็คือ Nightwatch Stalker 2020 NI40 ซึ่งไฟฉายเนี่ยใช้หลอด LED ขนาด 90 มิลลิเมตรเหมือนกัน ผมได้พิจารณาถึงรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ก็พูดได้เลยว่าเป็นไฟฉายที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าส่วนหัวเนี่ยก็มีขนาดที่ใหญ่ แล้วก็เซาะร่องระบายความร้อนมาถึง 11 ร่อง แถมในแต่ละร่องเนี่ยยังเจาะรูทะลุถึงกันอีก 6 ช่องด้วยกัน มันต้องมีเหตุผลแน่ๆว่าทำไมถึงเจาะมาอีกขนาดนี้ เมื่อผมนำไฟฉาย 2 ตัวนี้มาเทียบวัดขนาดกันแล้ว ก็พบว่ามันมีขนาดที่ใกล้เคียงกันมาก แต่ว่า K30GT เนี่ยก็จะดูอวบอ้วนกว่า เพราะว่าจำนวนแบตเตอรี่เนี่ยใช้ลิเธียมไอออนขนาด 186503 ก้อน ส่วน NI40 นั้นใช้ขนาด 266501 ก้อน เมื่อมีข้อข้องใจก็ต้องมาวัดกันหน่อยครับ ห้องมืดแล้วก็เปิดไล่ระดับแสงกันไป ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมี 4 โหมดความสว่างทั้งคู่ แล้วก็มีโหมดเทอร์โบ ผมจะค่อยๆเทียบแสงกันไปนะครับ ท่านก็จะพบว่า hotspot ทั้ง 2 อันเนี่ยก็ใกล้เคียงกันมาก K30GT เนี่ยในค่าแรกก็จะมี spill ที่เข้มกว่า ค่าอุณหภูมิแสงก็จะออกโทนขาวอมเหลืองทั้งคู่ โดย K30GT เนี่ยก็จะเหลืองกว่านิดหน่อย พลังงานแสงที่ได้ก็สว่างสะใจมากๆครับ ผมให้ดูแสงสลับกันไปมานะครับ ไล่ความสว่างไปเรื่อยๆจนถึงโหมดเทอร์โบ แต่ความสามารถของผมบอกไม่ได้จริงๆครับว่ามันจะต้องมีไฟฉายอันนึงอะที่มันสว่างกว่ากันอย่างชัดเจนอะผมไม่สามารถแยกได้ ดังนั้นผมก็เลยหาทางที่จะทดสอบเท่าที่จะทำได้ วัดกันไปเลยครับว่าของใครจะสว่างกว่ากัน ไล่แสงกันไปนะครับ อันนี้เทอร์โบแล้วนะครับ มี hotspot ที่เข้มแล้วก็มี spill ด้านข้าง ดูเทอร์โบครับ แต่ละทีที่ก็ วูบวาบ โทรศัพท์ผมปรับค่าแสงแทบไม่ทันเลย ทีนี้เราก็ต้องมาใช้ การ วัดนะครับจากระยะที่เท่ากัน เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงใช้แอปวัดแสงครับ เริ่มแรกก็ดูนะครับ เริ่มจาก0ลักซ์แล้วก็เปิดที่ระดับแรก รอให้ตัวเลขนิ่งก่อนนะครับ แล้วก็พอมันนิ่งแล้วผมก็ค่อยๆเปิดค่าความสว่างเพิ่มขึ้นไปทีละระดับทีละระดับ ตอนแรกเนี่ยก็ 200 กว่า แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 367 แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มอีกระดับหนึ่ง ก็จะวัดไป 492 ตัวเลขนิ่งดีแล้วผมก็เพิ่มขึ้นอีกเป็น 750 แล้วก็ขึ้นไปเทอร์โบก็อยู่ประมาณ 1,265 หรือไงนะครับ อันนี้ผมก็ดูไม่ชัดเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูของอีกตัวหนึ่งกันนะครับ ระดับแรก 218 เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ระดับแสงนะครับ 394 400 500นี่ระดับไฮอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 700 แล้วอันนี้เทอร์โบครับ มองแทบไม่เห็นเลย เดี๋ยวผมเอารูป ใส่เข้ามาให้แล้วกันนะครับ ปรากฏว่า K30 GT ผมสว่างน้อยกว่า เจ้าตัว NI40 นี่ มันร้ายจริงๆ มันร้าย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันสว่างมากแบบระดับเอาไปเปิดอวดเพื่อนๆได้ แต่ทีนี้ ลูกรักผมเนี่ยจะต้องมีอะไรที่ มันต้องมีอะไรดีสักอย่างอะ เพราะว่า ตอนที่ซื้อมาเนี่ย มันมีก้านจับให้ด้วย แสดงว่า มันอาจจะร้อนหรือยังไง เดี๋ยว มาทำการทดลองที่2กันเลยครับ โดยเปิดแล้วก็เอาไว้ข้างกับโทรศัพท์นะครับ จับเวลา ก่อนทำการทดลองก็เดี๋ยวมาตรวจโควิดกันก่อนนะครับ 30.4 ผ่านครับ เข้าเซเว่นได้ มาจับเวลากันเลย ไป เปิดแล้วครับ มาวัดไข้ต่อ เริ่มต้นที่ 30.4 ผ่านไป 10 วิขึ้นมา 4 องศา ไป ไปขึ้นไป ยาวไป เทอร์โบกันยาวๆ ของเขาแรง ของเขาแรง นี่ก็เป็นไฟฉายที่ดีมากอันหนึ่งนะครับ เพราะว่า เนี่ยเปิดมา 40 วิ บางตัวที่จัดการเรื่องอุณหภูมิในวงจรไม่ดีเนี่ย มัน drop แสงไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ดี ผ่านไปเกือบ 1 นาทีแล้ว 50 แล้ว 51 1 นาทีอยู่ที่ 51.3 แสงไม่มี drop เลยครับ แต่ว่าถ้าเอามือไปจับตรงใกล้ๆโคมเนี่ย ก็น่าจะจับไม่ไหวละ ต้องมาย้ายมาจับตรงที่ก้นมันตรงที่ ใกล้ๆสวิตช์ท้าย นาที 20 ไปที่ 55 แล้ว แสงก็ไม่ drop เพราะส่วนใหญ่ไฟฉายน่าจะตั้งไว้ที่ประมาณ 65 องศา แล้วก็จะ drop ตัดกระแสไฟเพื่อให้ ความเย็นให้วงจรมัน ลดความร้อนแล้วก็ให้มันเย็นลง ใกล้ครบแล้วนะครับ เพราะว่า การทดสอบนี้ผมจะใช้เวลา 2 นาที ใกล้แล้วครับ จะเท่าไหร่ จะ 2 นาทีแล้ว 2 นาทีไปที่ประมาณ 57 กว่าเกือบ 60 นะครับ ตอนนี้ก็ปิดไฟฉายแล้วมาดูว่าเขาระบายความร้อนเนี่ยขาลงดีไหม ก็ลงเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ไอ้คลีบของมันเนี่ย แล้วก็การเซาะร่องเนี่ยโอ้ใช้ได้จริงๆ ดีจริงๆ ถ้าเอาพัดลมเป่าช่วยสักหน่อยเดี๋ยวก็เปิดเทอร์โบเล่นกันได้อีกครับ มาครับ เหมือนเดิม ลูกพ่อเดี๋ยวพ่อจะช่วยลูกเอง วัดไข้ครับ 30 ผ่านครับ พร้อมแล้ว ไป มา 30.7 9 32.6 20 วิ ลูกพ่อเครื่องไม่แรงเลยอะ ไอตัว NI40 นี่มันขึ้นไปเยอะแล้วนะ 40 วิขึ้นมา 6 องศา ยังคงวัดอุณหภูมิอย่างต่อเนื่องนะครับ 1 นาทีจะได้ที่เท่าไหร่ ใกล้แล้ว 1 นาที 47.9 องศา NI40 เท่าไหร่นะ อุณหภูมิก็ยังคงค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าครบ 2 นาทีจะไปจบที่เท่าไหร่ 1 นาที 22 23 อุณหภูมิก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ 1 นาทีครึ่งแล้ว 45 วิ เอ้ย 45 องศา ขอโทษครับ นาที 39 40 47 องศา ก็ขึ้นอย่างช้าๆครับ ไม่ร้อนมาก จะ 2 นาทีแล้ว 48.9 ครับ ก็สรุปว่าลูกผมให้ก้านมาแค่เอาเท่นะครับ ไม่ได้ร้อนถึงขนาดว่าจะจับไม่ได้ที่ต้องมาใช้ก้านต่อ เอาแหละ ตอนนี้ผมว่าชนะแล้ว รีบปิดคลิปดีกว่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย jayzda soi29 สวัสดีครับ